แปด พฤติกรรมไร้มนุษยธรรมของกัมพูชาที่โลกต้องไม่เพิกเฉย พิชิตเล่าเรื่องบ้านเฮา วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจอีกด้านของสงคราม ที่อาจไม่ได้เกิดจากเสียงปืน แต่คือสงครามที่ไร้ความปราณี ต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์และแม้แต่สิ่งที่ควรเคารพสูงสุดอย่างศาสนสถาน หนึ่ง ยิงใส่โรงเรียนโรงพยาบาลชุมชนพลเรือน กัมพูชายิงปืนใหญ่พุ่งเข้าใส่พื้นที่ที่ไม่มีเป้าหมายทางทหาร แต่กลับเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนและบ้านเรือนประชาชน คำถามคือนี่คือเป้าหมายหรือคือการก่อการร้ายที่แฝงอยู่ในคราบรัฐ สอง ใช้โบราณสถานไทยเป็นโล่กำบัง การนำกำลังไปหลบอยู่ภายในปราสาทหินอายุกว่าพันปี มันไม่ใช่แค่การดูหมิ่นมรดกทางวัฒนธรรม แต่มันคือการเอาแหล่งประวัติศาสตร์มาเป็นเกราะเพื่อให้ไทยไม่กล้าตอบโต้ นั่นคือการเล่นกับจิตวิทยาของโลก สาม ลอบวางทุ่นระเบิดในฝั่งไทย กับระเบิดหลายลูกถูกพบฝังอยู่ในพื้นที่ชายแดนฝั่งไทย บางลูกเป็นของใหม่บางลูกเป็นของเก่า แต่มันไม่เคยมีวันหมดอายุสำหรับชีวิตของเด็กผู้หญิงและคนชรา นี่คืออาวุธที่รอค่าในวันที่ไม่มีเสียงปืน สี่ ใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์
มีคลิปที่คนกัมพูชาเขาอพยพเขาเคลื่อนย้ายนะเพราะว่านาทีนี้การสู้รบเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่กัมพูชาไม่ยอมหยุดถ่ายคลิปเอาไว้ได้ทหารกัมพูชาใช้โล่คนเนี่ยโล่มนุษย์เป็นเกราะกำบัง
ข้อมูลจากภาคสนามระบุว่ามีการบังคับให้ชาวบ้านเดินปะปนกับแนวรบ บางรายถูกบังคับให้เดินนำหน้า ในขณะที่ทหารกัมพูชาซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง
ยิงอาวุธจากกัมพูชามาตกฝั่งไทยและคิดว่าไทยจะได้ไม่กล้าตอบโต้กลับไปเพราะตรงนั้นเป็น
นี่ไม่ใช่การสู้รบแต่นี่คือความอัปยศในนามกองทัพ ห้าเจตนาให้พลเรือนไทยเสียชีวิต หลายพื้นที่ที่ถูกยิงไม่มีเป้าหมายทางทหารเลย แต่มีพลเรือนตายจริง คำถามคือ ใครเป็นคนลั่นไกและใครสั่งให้ลั่นไกนั้น หก ทำให้คนไทยเกือบสองแสนต้องอพยพ ลองนึกภาพต้องอุ้มลูกหลบเข้าป่าต้องเก็บของวิ่งหนีในเวลาไม่กี่นาที เสียงปืนเสียงระเบิดอยู่รอบตัว คนเฒ่าคนแก่บางคนเดินไม่ไหวก็ต้องถูกทิ้ง กว่าสองแสนคนต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยในแผ่นดินของตัวเอง เจ็ด ปล่อยข่าวเท็จว่าทหารไทยใช้สารพิษ มีการเผยแพร่ข่าวปลอมว่าทหารไทยใช้สารพิษโจมตีพลเรือนกัมพูชา พร้อมภาพปลอมจากต่างประเทศ นี่คือสงครามข่าวที่จงใจบิดเบือน และบั่นทอนภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลก แปด ยิงใส่ศาสนสถานสร้างความเกลียดชัง ศาสนสถานบางแห่งถูกยิงเสียหาย ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่แต่มันสะเทือนใจประชาชน และสร้างความเกลียดชังในระยะยาว นี่คือการบ่อนทำลายความศรัทธา ซึ่งอาจร้ายแรงกว่าการบ่อนทำลายกำแพง บทสรุป เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่ความขัดแย้งธรรมดา แต่มันคือพฤติกรรมไร้มนุษยธรรมที่ไม่ควรถูกเพิกเฉย ถึงเวลาที่โลกต้องรู้ว่า ใครกันแน่ที่ละเมิดมนุษยธรรมอย่างเป็นระบบ และถึงเวลาที่ประชาชนอย่างเรา ต้องส่งเสียงให้ดังพอที่เวทีโลกจะหันมาเหลียวมอง พิชิตเล่าเรื่องบ้านเฮาจะไม่ปล่อยให้ความจริงถูกกลบด้วยควันปืน